เป็นแฟนคอบอลคาเฟ่ครับ <laughs> วันนี้น้องไก่ของน้าแมวลงสนามสักทีในยูโรปาลีกนะฮะ ยูโรปาลีกเนี่ยจะต่างกับแชมเปี้ยนส์ลีกในเรื่องของดีกรีนี่ก็เป็นรองเขานะฮะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรอบลีก 36 ทีมเขาจะแข่งกัน 3 วันฮะพุธอังคารพุธพฤหัสวันละ 6 คู่ 6 38 18 คู่ก็คือ 36 ทีม แต่ยูโรปาลีกเนี่ยจะแข่งพุธกับพฤหัสพุธ 9 พฤหัส 9 คู่ วันนี้สเปอร์ลงวันพฤหัสเจอคาราบักถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องใหญ่ฮะก่อนจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์ทราฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่ง ฝีเท้าก็ลุ่มๆดอนๆนะน้องไก่ของน้าแมวเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ฝีเท้าลุ่มๆดอนๆไม่เท่าไหร่ดวงมึงแตกอีกต่างหากจับสลากบอลลีกครับเมื่อคืนทีมเยอะแยะเลยฮะเซาท์แฮมป์ตันสโต๊กเปสตันโอ้โหมึงไม่เจอเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ยังดีมึงไม่เจอมึงเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าพ่อบอลถ้วยในแอดและ เอานะวันนี้เรียกความมั่นใจก่อนเจอคาราบักฮะเจ้าพ่อบอลอาเซอร์ไบจันนะลูกทีมของน้าแองปอสเตโคกูนี่ได้เปรียบโคตรเยอะเลยนะฮะทางคณิตศาสตร์นี่ 2.25 เมตรเลยฮะ <laughs> หวานเจี๊ยบสบายๆฮะแล้วที่ทะลึ่งเลยนะฮะคือเขาให้สเปอร์เป็นเต็งหนึ่งบอลลีกครับด้วยไอ้หาทีมดีๆมีเยอะแยะแมนยูมึงไม่ให้เต็งวะ เจ้าพ่อบอลถ้วยนะขนาดเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังได้แชมป์บอลถ้วย2ปีติดเลยโรม่าครับเป็นแชมป์บอลถ้วยมาเมื่อ 2-3 ฤดูกาลก่อนบินเบาก็ยังเล่นดีกว่าเลยสเปอร์เนี่ยเต็ง1นะ2จ่าย9แมนยู2จ่าย11นะฮะโรม่า1จ่าย9บินเบาโซซิดัดปอโต้นี่เท่ากันนะ1จ่าย12ปอโต้เนี่ยแชมป์บ่อยจะตายนะลาซิโอ1จ่าย16แฟรงก์เฟิร์ตกาลาตาสลายเฟเนบาเช่1จ่าย22นะคนเปิดราคาให้สเปอร์เป็นเต็ง1น่าจะบ้านะทีมเรานี่ไม่ได้แชมป์ตั้งแต่ปี 2008 16 ปีแล้วที่จะย่าง 17 ปีทั้งที่เป็นทีมบิ๊กซิกนะฮะเอริกเทนฮากนี่เห็นด่าจังเลยนะแต่ว่า 2 ปีนี่ก็คือได้ลีกครับได้เอฟครับเนี่ยฮะอย่างที่บอกนะแมนยูโรม่าบินเบาปอโต้พวกนี้มี DNA ของการเป็นแชมป์ของน้องไก่เขาก็เชื่อว่าก็คงจะได้แค่เข้าร่วมนะฮะเชสเปนเลกิลอนพวกนี้จะไม่ได้เล่นในยูโรปาลีกเพราะน้าแองไม่ได้ส่งชื่อ 2 คนนี้นะก็ซ้อมอยู่ซ้อมไป ซ้อมรอเล่นในลีกไปนะริชาร์ลิซอนยังเจ็บนะนี่ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้เล่นเลยริชาร์ลิซอน <laughs> วิลสันโอเดอร์แบร์เจ็บนานเลยนะโอเดอร์แบร์นะฮะและที่แย่อีกนิดนึงก็คือคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กติดโทษแบนตั้งแต่ 2 ฤดูกาลก่อนนะฮะเล่นกับมิลานในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ quarter final นัดที่ 2 นี่ไปเจอ 2 เหลืองแม่งติดข้ามปีเลย นะฮะเขาวันนั้นที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วชนะ 3-1 ก็ตัวสำรองก็คงได้ลงมาแบบทั้งหมดนะ พวกเฟเซอร์ฟอสเตอร์ อีบิซูมาปาเป้มาตาซานะฮะ ลูคัสเบิร์กวาอาชิเกมีไมตี้มัวเดกูชิน ติโมแวนเนอร์นะแล้วแต่นายแองก็แกจะเลือกเลยนะฮะผู้ต่อสู้นี่เป็นจ่าฝูงลีกอาเซอร์ไบจานเล่นยุโรปมาทุกปี ก็คงจะกระดูกพอสมควรนะ แต่น้าแมวเชื่อว่า 2-3 ประตูต้องมีอ่ะถ้าสเปอร์ไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไปนะน้าแมวให้สเปอร์ชนะ 4-1 1 <laughs> พอดีคำเลยนะฮะ นอกจากสเปอร์แล้วอีก 2 ทีมที่น้าแมวบอกว่าน่าจะทำได้ดีในคืนนี้นะคือบลาก้านะเตะในโปรตุเกสจะชนะมาคาบีเทลวีฟนะแล้วก็โอลิมเปียกอสนะแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเยือนลียงที่กำลังเละเลยเละได้ที่เลยฮะน้าแมวเชื่อว่าโอลิมเปียกอสจะไม่แพ้ครับ